กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Cabal Mobile นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในอาชีพ Force Gunner นะครับผมก็จุดเด่นของ Force Gunner แล้วก็จุดด้อยจะมีอะไรบ้างไปชมกันดีกว่า Let's go โอเคครับผมก็ Force Gunner นะครับผมก็เป็นอาชีพที่ใช้ปืนเป็นหลักนะครับผมก็มาดูจุดเด่นดีกว่า มันไม่ค่อยมีอะไรมากมายเป็นอาชีพใหม่ด้วยแล้วก็ข้อมูลไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะผมอาชีพนี้ มันดูจุดเด่นนะครับผมก็โจมตีได้ระยะในระยะไกลนะครับผมก็มี skill ในทำให้ศัตรูล้ม stun และขัดขวางเหมือนว่าเป็นตัวป่วนชิ้นดีชั้นดีเลยอ่ะไอคืออาชีพไอ Force Gunner ครับผมโดดเด่นในด้วยค่า status ด้วยความแม่นด้านความแม่นยำนะผมแล้วก็ค่า critical ที่สูงมากนะครับผมเด่นในด้านการเล่นแบบโซโล่นะครับผมแล้วก็การ stun ศัตรูทำให้ศัตรูล้มอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะครับผมค่อนข้างเป็นตัวป่วนเลยแหละมาจุดด้อยนะครับผมจุดด้อยของอาชีพนี้ก็ก็คือถ้าไม่อัพ skill ตามสายก็ความแม่นยำก็คือจะจะต่ำมากก็คือแบบยิงมิดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อาชีพนี้ก็ไม่มี skill ป้องกันตัวและก็ max เอช พี ต่ำครับผมก็ข้อเสียของมันนะครับโอเคครับผมก็ไปเลือกใช้กันดูนะผมว่าจะเล่นอาชีพอะไรนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดดิ่งด้วยนะครับเรามาเจอคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอชมกันดีกว่าโอเคไปละบ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมบ๊ายบาย